เกมนี้คือค่ำคืนที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นพร้อมกับความคาดหวัง ความกดดันและศรัทธาของคนทั้งประเทศที่ส่งตรงไปถึงนักเตะหญิงทีมชาติไทย ทุกสายตาจับจ้องไปที่สนามเพราะคู่แข่งไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือบราซิลทีมระดับโลกที่เต็มไปด้วยพลังความแข็งแกร่งและชื่อชั้นที่ใครๆก็รู้จักแต่ในค่ำคืนนี้ชื่อชั้นไม่สำคัญเท่าหัวใจและหัวใจของสาวไทยเต้นแรงกว่าที่ใครจะคาดคิด ตั้งแต่นาทีแรกทีมชาติไทยเปิดเกมด้วยความมั่นใจ การต่อบอลจากแดนหลังขึ้นสู่แดนกลางทำได้อย่างไหลลื่น นักเตะทุกคนขยับตำแหน่งอย่างมีวินัย สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่มีความกลัวไม่มีความลังเลทุกจังหวะคือการประกาศให้โลกรู้ว่า เรามาเพื่อสู้ไม่ใช่มาเพื่อรับบทผู้แพ้ บราซิลพยายามใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วเข้ากดดัน แต่แนวรับของไทยยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยม อ่านเกมขาดและช่วยกันเล่นเป็นทีมอย่างแท้จริง เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเกมดำเนินไปนักเตะสาวไทยเริ่มคุมจังหวะเกมได้ดีขึ้น การเพรสซิ่งสูงทำให้บราซิลเริ่มเสียบอลในพื้นที่อันตราย และแล้วช่วงเวลาที่ทั้งประเทศรอคอยก็มาถึง จังหวะสวนกลับที่รวดเร็วบอลถูกส่งจากแดนกลางทะลุช่องว่างแนวรับบราซิล กองหน้าสาวไทยหลุดเดี่ยวเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะซัดเต็มแรงบอลพุ่งเสียบตาข่ายอย่างเฉียบขาด ประตูแรกของเกมทำให้สนามแทบแตก เสียงเฮดังสนั่นนี่ไม่ใช่แค่ประตูขึ้นนำแต่มันคือสัญญาณว่าเกมนี้ไทยเอาจริง หลังจากได้ประตูขึ้นนำความมั่นใจของทีมชาติไทยเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด นักเตะเล่นด้วยความกล้าจ่ายบอลด้วยความแม่นยำและกล้าลุยในทุกจังหวะบราซิลพยายามโหมบุกอย่างหนักใช้ทั้งลูกกลางอากาศและการลากเลื้อยเฉพาะตัว แต่ผู้รักษาประตูของไทยโชว์ฟอร์มสุดเหนียว ปัดทุกลูกสำคัญออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ ทุกการเซฟคือการต่ออายุความหวัง และทุกเสียงปรบมือคือพลังที่ส่งถึงนักเตะในสนาม เกมผ่านเข้าสู่ช่วงกลางครึ่งแรก ไทยยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นการเล่นเป็นทีมที่มีระเบียบวินัยทำให้บราซิลเริ่มเสียสมาธิ และแล้วประตูที่ 2 ก็มาถึงจากจังหวะเตะมุม บอลเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษท่ามกลางผู้เล่นมากมายนักเตะสาวไทยโหม่งเต็มศีรษะบอลพุ่งเข้าประตูอย่างสวยงามสกอร์ขยับเป็น 2-0 ความฝันเริ่มชัดเจนขึ้นและความเชื่อเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของแฟนบอลไทย บราซิลไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาเร่งเกมมากขึ้นพยายามใช้ประสบการณ์และความเก๋าเข้าสู้ นาทีแห่งความกดดันเริ่มมาเยือนแนวรับไทย แต่สิ่งที่เห็นชัดคือหัวใจนักสู้ของสาวไทย ไม่มีใครถอยไม่มีใครยอมทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยกันบังช่วยกันสกัดแม้จะโดนบุกหนักแต่ไทยยังยืนหยัดได้อย่างสง่างาม ก่อนหมดครึ่งแรกบราซิลสามารถตีไข่แตกได้1ประตูจากจังหวะยิงไกล สกอร์ขยับเป็น 2-1 เกมกลับมาสนุกและตื่นเต้นอีกครั้ง ช่วงพักครึ่งนักเตะไทยกลับลงสนามด้วยสายตาที่แน่วแน่กว่าเดิม ไม่มีความตื่นตระหนกไม่มีความกังวลมีแต่ความเชื่อว่าพวกเธอสามารถทำได้และครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยเกมที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ไทยยังคงยึดแผนการเล่นเดิมใช้ความเร็วและการต่อบอลสั้นเป็นอาวุธ บราซิลพยายามเปิดเกมรุกมากขึ้น ซึ่งกลายเป็นช่องว่างให้ไทยใช้โต้กลับอย่างมีประสิทธิภาพ และแล้วประตูที่ 3 ของไทยก็มาถึงจากจังหวะที่แฟนบอลต้องลุกขึ้นยืน การประสานงานสุดสวยจากแดนกลางบอลถูกไหลต่อกันอย่างรวดเร็วก่อนจะจบด้วยการยิงแบบไม่ต้องจับ บอลพุ่งเสียบมุมประตูอย่างหมดจด สกอร์กลายเป็น 3-1 เสียงเฮดังกระหึ่มไปทั่วนี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนเริ่มเชื่อว่าประวัติศาสตร์กำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่ หลังจากนั้นเกมเริ่มเป็นของไทยอย่างแท้จริง นักเตะควบคุมจังหวะได้ดีเล่นด้วยความเยือกเย็นและมั่นใจ บราซิลเริ่มแสดงอาการหงุดหงิดขณะที่ไทยยังคงเล่นด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่น ทุกการเข้าสกัดทุกการแย่งบอลเต็มไปด้วยพลังและความตั้งใจนาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปความหวังของบราซิลเริ่มเลือนลาง ก่อนจบเกมช่วงเวลาสำคัญที่สุดก็มาถึงประตูที่ 4 ของทีมชาติไทยจากจังหวะสวนกลับอีกครั้ง กองหน้าสาวไทยใช้ความเร็วกระชากหนีแนวรับ ก่อนจะยิงผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเฉียบคม สกอร์ 4-1 ปิดกล่องอย่างสมบูรณ์แบบนักเตะไทยวิ่งดีใจกันทั้งสนามน้ำตาแห่งความสุขปรากฏให้เห็นเพราะพวกเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ มันยิ่งใหญ่แค่ไหน เสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้นพร้อมกับพาพนักเตะไทยยืนกอดกันด้วยความภาคภูมิใจ ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความเสียสละและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของฟุตบอลหญิงไทย นี่คือวันที่ทั้งโลกต้องหันมามอง และนี่คือวันที่คนไทยทั้งประเทศยิ้มด้วยความภูมิใจ เกมนี้จะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพราะผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่เพราะมันแสดงให้เห็นว่าหากเรามีความเชื่อมีวินัยและมีหัวใจนักสู้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนี่ไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นี่แหละคือเรื่องราวฟุตบอลสุดเดือดที่ AutoWin อยากนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้าคุณคือแฟนบอลตัวจริงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoWin เพื่อไม่พลาดทุกแมตช์สำคัญทุกเรื่องราวเข้มข้นและทุกประวัติศาสตร์ลูกหนังจากทั่วโลก เพราะที่นี่คือบ้านของคนรักฟุตบอลตัวจริง